สวัสดีครับ ผมเชฟอ๊อฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย วันนี้ผมจะมารังสรรค์อาหารจานพิเศษในสไตล์ไทย twist ในช่วง Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick กับเมนูหอยแมลงภู่ซอสโป๊ะแตกไวน์ไวน์ครับ และที่ขาดไม่ได้ในเมนูนี้ก็คือ basil leaf ของ McCormick มีกลิ่นหอมให้รสหวาน ใช้แทนใบโหระพาฝรั่งสดได้ครับ แถมยังช่วยชูรสชาติให้กับหอยแมลงภู่ ปกติผมเลือกใช้ผสมกับเครื่องเทศอื่นในอาหารอิตาเลียนและ Spanish แต่วันนี้ผมจะทำอาหารในสไตล์ไทย twist ครับ เริ่มด้วยผัดหอมแดง กระเทียม เนยจืด และน้ำมันมะกอกให้พอหอม นำหอยแมลงภู่ลงไปคลุกเคล้า เพิ่มความเข้มข้นด้วยไวท์ไวน์จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย พริกขี้หนู ตามด้วยครีม ชูรสชาติด้วยใบโหระพาฝรั่ง และพริกหยวก เสิร์ฟพร้อมขนมปัง sourdough ครับ แค่นี้ก็สามารถรังสรรค์อาหารจานพิเศษที่อร่อยและทำง่ายอีกด้วย เพียงมี McCormick ติดครัวไว้ ใครๆก็สามารถทำอาหารให้อร่อยเหมือนมีเชฟมืออาชีพอยู่ที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก